เชิญเลยครับเชิญเลยครับลูกลงไปเลยครับ
อีก10 คน
เอาเถอะเลยครับ
021 ถึง 040 นะครับเชิญได้ที่เชิญถ่ายรูปกับน้องได้เลยครับ 021 040 นะครับ
อย่าพิง backdrop นะครับ
กล้องนี้ค่ะ1 2 3
เชิญเลยครับ
โอเค10 คนนะครับ10 คน
เชิญเลยครับ น้องเชิญเลยครับ
9
เชิญเลยครับก็เลยน้องครับน้องครับน้องครับเอาเบอร์ไหมครับนี่คุยหลังไมค์
เข้ามาเลยเข้ามา
โอเค อีก10 คนเลย
10 คนเลยครับ
รอเลยนะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เอาถ่ายรูปก่อนนะครับ ของกล้องครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
10 คนครับ
เชิญเลยครับ
10 คนครับ10 คนด่วนเลยครับ10 คน
ตอนนี้นะครับ
เอา
90 สามารถออกไปรอได้เลย
เร็วๆเลยครับบอกให้ปล่อยเร็ว
ไปเลยครับพี่
มอสมอสปล่อยมาเร็วมอสปล่อยออกมาเร็วๆเลยนั่งว่างแล้วปล่อยออกมาเร็ว
41 ถึง 90 สามารถออกไป
พี่ส้มพี่ส้มอยู่ไหนพี่ส้ม
ครับ
เข้าเลยครับเข้าเลยครับขอด่วนเลยนะครับ
ฟินเลยฟินเลยวันนี้
บัตรยืนเข้าแถวเลยครับ
เร็วๆครับเร็วๆครับเข้าเลยครับเดี๋ยว พี่ส้มอยู่ไหนพี่ส้มอยู่ไหนครับ
ไหนยังนะ
10 คนเข้าเลยครับเข้าเลยครับเข้าเลยครับ
ไปไปคนเดียว
เอาไปเลยครับแปลรูปบ้านใหญ่นะครับ
บัตรยืนต่อแถวเลยครับบัตรยืนต่อแถว
ขอบคุณครับเชิญเลยครับ10 คนพี่ศิลป์พี่ศิลป์10 คน10 คนต่อเลยครับ10 คนเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ10 คนต่อนะครับ
บัตรยืนเชิญเลยครับ
10ฟินนะฟินเลยแกงเนี้ย เข้าไปอีกไหมมีใครเข้าไปอีก
บัตรยืนเชิญเลยครับ
เอาน้องเข้าไปชิดหน่อย
อีก10 คน
กองไม่กลับเร็ว
10 คน
10 คนด่วนเลย
น้องเองครับว่า
เอาเฟรมกอดน้องหน่อยน้อง กอดน้องหน่อย เข้าไปเข้าไปเข้าไป น้องคนนี้ตามตลอด ให้ฟินให้ฟินบ้าง ฟินยังฟินเชิญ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  เชิญเลยครับด่วนเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
10 คนตรงนี้ครับ10 คน
มองก็ไปเอารูปบ้านใหญ่นะครับ
1 2 3
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ10 คน10 คน10 คน
10 คนเลยครับ โอเคเข้าเลยครับ
เชิญเข้าเลยครับเชิญเลยครับน้องครับ
มาเลยครับมาเลยเข้าเลยครับ
แรง แรง เชิญเลยครับบอกก้อนนะครับ
ครบกลุ่มยังครับครบแล้วเนาะ
ครบกลุ่มนะครบกลุ่มมองครับ
เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
เอาถ่ายรูปนะครับหนึ่งเวลา1 นาทีนะครับ โอ้ยจะรัวกันขนาดนี้แล้วก็ โอเคครับเชิญเลยครับ 10 คนครับ เชิญเลยครับ10 คนครับ
มีไหม
มีอีกไหมหมดยัง หมดยังพี่ศิลป์ หมดยัง หมดยัง
มาเลยครับมาเลยครับ
มาเลยครับ
มาเลยครับ มาก่อนเลย โอเค พี่ปุ๊กหายไปไหน แม่ไปไหน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ นะครับ เชิญเลยครับเอาเลยครับ มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ เอาไปเลยครับ
หนูตกเป็น
หมดมาแล้ว เฟรมกลับมานะ หมดยังไงหมดยังไงหมดยัง
2 3มีไหม
เชิญเลยครับสุดท้ายนะครับ
แฟม
เอามาคนละ20ฟินไหมที่บอกว่าถ้ามาจะฟินไหม แค่เพลงอยากได้คุณอีกครั้งก็เพลียแล้ว พอหมดโอเค
1 2 3
เอากลับมานะ
ให้ของเลยไหมครับ
สุดท้ายนะครับ
ให้ของก่อนแล้วกัน
พี่แจ๊คเดี๋ยวไม่มีใครละ พี่ส้มไม่ทราบอ่ะ
1 2